10. กุมพันธสูตร ว่าด้วยเปรตมีอัณฑะโตเท่าหม้อ 211 ท่าน เมื่อกระผมลงจากภูเขาคิชกูฏ ได้เห็นกุมพันธเปรต เปรตอัณฑะโตเท่าหม้อ เพศชาย ลอยขึ้นสู่กลางอากาศ เมื่อเปรตนั้นเดินไปก็ยกอัณฑะเหล่านั้นขึ้นพาดไว้บนบ่า เมื่อนั่งก็นั่งทับอัณฑะเหล่านั้น ฝูงแร้งนกกานกเหยี่ยว พากันโฉบอยู่ขวักไขว่ จิกทิ้งยื้อแย่งเปรตนั้นสะบัดไปมาจนมันร้องครวญคราง ภิกษุทั้งหลาย เปรตนั้นเคยเป็นผู้พิพากษาโกงชาวบ้านในกรุงราชคฤห์ กุมพันธสูตรที่10จบ รวมพระสูตรที่มีในวรรคนี้คือ 1. อธิสูตร 2. เปสิสูตร 3. ปิณฑสูตร 4. นิชวิสูตร 5. อสิโลมสูตร 6. สันติสูตร 7. อุสุโลมสูตร 8. สูจิโลมสูตร 9. ทุติยสูจิโลมสูตร 10. กุมพันธสูตร